อ่ะสวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมามาพี่น้องมามื้อนี้กินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วจักได้หยังบ่รู้ถ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อได้หยังก็กินข้าวเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ได้ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ค่อยสบายพี่น้องเสียงคอก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้นี่พี่น้อง โอ้โหทุกคนมาเด้อพี่น้องอ่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งพี่น้องครับผมตำบักหุ่งกับลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ยนี่ลาบปลาดุกนี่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 พี่น้องลาบปลาดุกแซ่บๆเลยครับผมมามาพี่น้องมามากินนำกันโอ้โหมื้อนี้ก็ได้จะได้กินเผ็ดๆพี่น้องจะได้ช่วงจะได้ช่วงไข้บ่บ่ค่อยสบายพี่น้อง นี่ก็บ่ต้องบ่ต้องเทหลายพี่น้องเดี๋ยวกินบ่หมดเดี๋ยวกินบ่หมดพี่น้องเอ้ยตำหุ่งบ่หมดบ่เป็นหยังนี่ยังกินได้อยู่พี่น้องฮอดมื้อแลงพุ่นได้พี่น้องเอ้ยผักกับก็มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยผักกับก็มีหลายอยู่นะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมผักกับผักกับก็คือผักคันจองอะไรพี่น้องผักกระจองนี่เหี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเหี่ยวหมดแล้วชำห้ำเป็ดนะพี่น้อง <laughs> ชำห้ำเป็ดนี่เหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยผักกระจองครับผมมื้อนี้ผักกระจองเหี่ยวหมดแล้วโอ้ยกินบ่ทันมันพี่น้องเลยกินนี่มากอันนั้นก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยมักลิ้นไหมก็กินเอามาพี่น้องมากินมาแซ่บๆน่าจะแซ่บอยู่นะลาบปลาดุกเลยอืมอืมตำบักถั่วตำบักหุ่งน้ำตำบักถั่วน้ำอืมอืมแต่เสียงเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตำแบบทั้งบ้านเขาเนี่ย รสชาติแบบ อืม มื้อนี้กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งลาบปลาดุก อืม อยากเผ็ดๆ อืม ลืมไปไหมเนี่ย มีสตอด้วยสตอ เขาบอกว่าเป็นหวัดเป็นไอในห้ามกินสตอเบอรี่ มันจะต มันจะสตรอเบอรี่สตอ หมากกระทิงไง เป็นหวัดเป็นไอห้ามกิน แต่ของแซ่บ ลองกินบ่กินบ่ได้พี่น้องของแซ่บ อืม ลาบปลาดุก ผักกาดจอง หมักลิ้นใหม่ อืม รดน้ำ อืม เยี่ยมเลย ช่วงมาใช้เป็นไข่ อื้อหือ ว้า เผ็ดแห้ง ยอดเลย ช่วงวะลงไปเนาะเป็นไข่ ผู้ใดบ่สบายเนี่ยกินได้เด้เผ็ด แต่บางคนว่าห้ามกิน เวลาเป็นไข้ห้ามกินตำบักหุ่ง โอ้ย ไม่ใช่ห้ามได้ ของแซ่บเนาะ <laughs> อืม ขาดตำบักหุ่งก็คือจบแล้ว เอา โอเค คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง กดติดตามให้นำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม